สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสวนไทยบ้าน วันนี้ผมก็ได้ลงมาที่สวนนะครับ เพราะว่ามีภารกิจอย่างหนึ่งที่จะต้องทำนะฮะ วันนี้นี่ผมจะได้มาเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ครับ นี่ครับหัวสปริงเกอร์ที่ผมจะเปลี่ยน ก็จะเป็นแบบหมุนไปสแตนเลสครับ ถุงหนึ่งนี่ก็จะมีประมาณ 5 หัวครับ และอุปกรณ์ที่ผมจะต้องใช้ก็คือก็มี3ทางขนาด 20 มิลครับ อันนี้ก็ลืมบอกไปว่าเป็นหัวสปริงเกอร์รูออกรูน้ำเข้าเนี่ย 20 มิล 20 มิล แล้วก็เลื่อยตัดเหล็กจะเอาไปตัดท่อ PE ครับ แล้วก็หลักไม้ไผ่ หลักไม้ไผ่อันนี้นี่ก็จะเป็นหลักที่ผมตัดออกมาจากต้นไผ่กิมซุงที่ผมแต่งสวนไปเมื่อวานครับ ครับและสาเหตุที่ผมจะเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์นี้ก็เพราะว่า ต้นไม้ผมเนี่ยก็เริ่มโตแล้วนะครับ และปกติเดิมๆเนี่ยผมก็ใช้หัวแบบมินิสปริงเกอร์ ที่เจาะรูแล้วก็ เอามินิสปริงเกอร์เนี่ย เสียบเข้าไปเลยครับ อย่างตัวเนี้ย แล้วคราวนี้ ปัญหาก็คือ มินิสปริงเกอร์ตัวเนี้ยพอปล่อยน้ำออกมาแล้วเนี่ย จะมีพวกต้นหญ้าต้นอะไรครับมันบัง กระแสน้ำที่ออกมา ก็ทำให้น้ำเนี่ยพุ่งไปไม่ไกลครับ ก็ติดใบหญ้าติดอะไร แล้วอีกอย่างต้นไม้ผมก็เริ่มโตแล้วด้วยครับ สูงประมาณเอวประมาณท่วมหัวแล้วฮะ ก็เลยทำให้ผมต้องเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ นี่ครับ ต้นไม้ผมก็ สูงท่วมหัวแล้วก็มี แค่คอแค่อกก็มีครับ จะเปลี่ยนเป็น สปริงเกอร์แบบใบพัด จะทำให้รัศมีการกระจายน้ำเนี่ยก็จะไปไกลขึ้นครับ ก็ทั่วถึงขึ้น นะครับ เดี๋ยว เราไปเปลี่ยนสปริงเกอร์กันเลยดีกว่า ลุยครับ ครับหลักที่ผมปักไว้นี่ ก็จะเอาไว้ทำเป็นหลักที่ยึดกับ ท่อ PE แล้วก็ยึดกับหัวสปริงเกอร์ครับ ผมก็จะปักประมาณ 2-3 เมตร ปักเป็นช่วงๆไปครับ ตามระยะความห่างแล้วแต่ต้นไม้ เพราะว่า หัวสปริงเกอร์ตัวนี้ระยะออกของน้ำเนี่ยมันก็จะประมาณ รัศมีนี่ประมาณ 2 เมตรครับ เพราะฉะนั้นระยะห่างของหลักนี่ก็จะ ไม่เกิน 4 เมตร ผมก็ปักไว้เป็นช่วงๆครับ เนี่ย ก็กะว่าให้ น้ำเนี่ยมันถึงกันนะครับ เวลา มันสเปรย์ออกจากหัวสปริงเกอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาเชือกมัดไว้ไม่ให้หัวสปริงเกอร์ดิ้น เวลาเขาพ่นน้ำ เชือกมันก็อยู่ครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อหัวสปริงเกอร์เสร็จไปเป็นบางช่วงแล้วนะครับ แล้วก็ได้ลองเปิดน้ำดู ก็รัศมีน้ำนี่ก็จะประมาณ 2-3 เมตรครับ ประมาณไม่เกิน 3 เมตร ที่ผมคาดไว้นี่ก็รัศมีนี่ชนกันพอดีครับ นี่ครับ น้ำก็ไหลใช้ได้อยู่ครับ สปริงเกอร์ตัวนี้นี่ใบพัดเขาจะเป็นสแตนเลสครับ ก็จะมีน้ำหนักหน่อย น้ำก็จะไม่ค่อยเป็นฝอยครับ แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนี่ใบพัดก็จะเป็นแบบพลาสติกเขาจะเบา แล้วก็จะพัดน้ำไม่ดีครับ น้ำก็จะเป็นฝอยพุ่งกระจายดี แถวนี้นี่น้ำจะพุ่งดีครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ปั๊ม สปริงเกอร์พัดแรงมากเลย ตรงนู้นก็เป็นโรงสูบน้ำครับ เป็นปั๊มประมาณ 3 แรง ท่อก็ท่อนี้ท่อเมนนี่ก็จะประมาณ 2 นิ้วครับ ท่อเมน 2 นิ้ว ครับก็เหลืออีกตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งประมาณ 3-4 หลัก ก็ยังไม่ได้ต่อกะว่าจะต่อให้เสร็จครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ